สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด จตุพรเหน็บเพื่อไทย เยียวยาโควิด บำนาญประชาชน ยังได้เยอะกว่า แจกเงินดิจิตอล ทนายนกเขาชี้ มีอะไรซ่อนเร้น นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ตอนแจ่มแจ้งช่วงหนึ่ง กล่าวถึงนโยบายการแจกเงินดิจิตอล ในรัศมี สี่ กิโลเมตรของเพื่อไทยว่าไม่จำเป็นต้องนำมาใช้ เพราะเงินบาทก็ควบคุมพื้นที่ได้ โดยนโยบายเพื่อไทยให้เงิน หนึ่งหมื่น บาทกับคนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ใช้เวลา หก เดือน คิดแล้วจะมีเงินใช้จ่ายต่อวันเพียง ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเอง ถ้าเทียบกับนโยบายเบี้ยบำนาญประชาชนที่หลายพรรคเสนอนั้น จะเฉลี่ยได้ใช้วันละ หนึ่งร้อย บาท หรือปีละ สามหมื่นหกพัน บาท อีกทั้งเงินเยียวยาช่วงโควิดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ แม้จะชั่วจะดีก็ตาม ยังให้มากกว่าเพื่อไทยในระยะเวลา หก เดือนเทียบเท่ากัน ดังนั้นการให้เงินใช้ จึงไม่ใช่อะไรใหม่เลย แต่เงินดิจิตอลวอลเล็ตกลับจะ ไปทำลายโครงสร้างระบบเงินของประเทศ และถ้ามีคนในกระบวนการทำนโยบายไปเกี่ยวข้องกับเงินดิจิตอลแล้ว ผลลัพธ์สุดท้ายในโลกสมมตินี้ จึงมีทั้งได้และเสีย แต่คนที่เสียจริงคือประชาชน เหมือนเป็นแมงเม่าเข้าไปในตลาดหุ้น เหมือนพนันออนไลน์ไม่แตกต่างกัน เพราะทุกอย่างเป็นการเสกสร้างจึงไม่จีรังเหมือนสกุลเงินบาท นายจตุพรสงสัยว่าการคิดเงินดิจิตอลตามพื้นที่ และตามบัตรประชาชนในรัศมี สี่ กิโลเมตร มีเหตุผลอะไรจึงต้องใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ต ถ้าต้องการจะให้ประชาชน เงินน่ะไม่ได้มากมายอะไรเลย ดังนั้นจึงไม่ควรตื่นเต้นในจำนวนเงิน แต่ต้องตื่นเต้นในความเสียหายของระบบการเงินประเทศที่ไม่มีการรองรับแล้วจะนำไปสู่ปัญหาอื่นๆอีก เราจึงไม่ต้องการให้ประเทศเดือดร้อน แล้วยังจะทำให้กลุ่มเจ้าสัวได้ประโยชน์ทับซ้อนเหมือนที่ผ่านมาตามเดิมดังนั้น ธนาคารแห่งประเทศไทยและกกต.ซึ่งมีผู้รู้มากมายต้องออกมาพูดให้ชัดเจน เรียกพรรคเสนอนโยบายมาชี้แจงอย่างรอบด้าน ความคืบหน้าล่าสุด ซัดประธานกกต.ใช้งบ สอง ล้านติดตามเลือกตั้งในประเทศที่มีคนไทยอยู่หลักร้อย สิบเจ็ด เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่า จริงไหม คนไทยในเคนยา มี ห้าสิบห้า คน แต่ประธานกกต.ใช้เงิน สอง ล้านบาท เพื่อไปตรวจติดตามการจัดการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร เพิ่งแพร่งพรายจากกระทรวงต่างประเทศว่า ประเทศที่ประธานกกต.เดินทางไปตรวจการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร ในทวีปแอฟริกา คือโมร็อกโก และเคนยา ใช้เวลาในการเดินทางรวม สิบ วัน จาก หกถึงสิบหก เมษายน หกหก ทั้งนี้ จากสถิติจำนวนคนไทยในต่างประเทศปี หกสาม ของกระทรวงการต่างประเทศโมร็อกโก มีคนไทย สามร้อยยี่สิบแปด คน ส่วนเคนยา มีคนไทย ห้าสิบห้า คนทั้งนี้ แม้จะบอกว่าสถานทูตไทยในโมร็อกโกนั้น ยังต้องรับผิดชอบอีกสองประเทศคือ ตูนิเซียและ มอริเตเนีย แต่ก็เพิ่มอีก สามสิบเอ็ด คน เป็น สามร้อยห้าสิบเก้า คน ส่วนเคนยา แม้จะรับผิดชอบอีกราว สิบ ประเทศในแอฟริกา มีคนไทยเพิ่มอีก ห้าร้อยห้าสิบหก คน เป็น หกร้อยสิบเอ็ด คนเท่านั้น เรื่องนี้เมื่อท่านประธานกกต.เดินทางกลับมาไทย คงต้องชี้แจงกับประชาชนแล้วไหมครับ ว่ากกต.คิดอย่างไรจึงเลือกสองประเทศนี้ แทนที่จะเลือกประเทศที่มีคนไทยอยู่เป็นหมื่นเป็นแสนคน ถามจริงครับ คิดว่าคุ้มจริงๆหรือ นายสมชัยยังโพสต์อีกว่า ประชาชนผู้เป็นเจ้าของภาษีควรมีสิทธิ์ที่จะรู้ข้อมูลต่อไปนี้ จากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.หนึ่ง งบประมาณในการใช้จ่ายในการเดินทางไปตรวจติดตามการจัดการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรโดยรวมแยกตามคณะกกต.รายเส้นทาง สอง รายละเอียดการเดินทางและกิจกรรมในการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการติดตามและแก้ไขปัญหาการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร สาม จำนวนผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรของประเทศที่เดินทางไปตรวจ และ สี่ ผลการตรวจติดตามนำไปสู่การพัฒนาและแก้ไขปัญหาในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งการจัดการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรในเรื่องใดที่เป็นรูปธรรมได้ การทำตามข้อเสนอนี้จะทำให้กกต.มีความโปร่งใส ลดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมในการเดินทางไปต่างประเทศ และสร้างการยอมรับต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมากขึ้น ความคืบหน้าล่าสุด โวย วิชามารทำลายป้าย รวมไทยสร้างชาติพื้นที่อีสาน แรมโบ้อีสานซัด ฝ่ายตรงข้ามกระแสเริ่มตกหันมาเล่นใต้ดิน นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์แกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติเปิดเผยว่าขณะนี้ป้ายผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติในหลายจังหวัดโดยเฉพาะภาคอีสาน ได้ถูกผู้ไม่หวังดีได้ใช้วิชามารเล่นวิธีการสกปรกทำลายป้ายหาเสียงเช่นป้ายหาเสียงของนายศิรวุฒิผิวหอมเขตสิบจังหวัดอุบลราชธานีและนายจำรูญศักดิ์ จันทรมัยเขตสี่อุบลราชธานีผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นการกระทำที่ไม่สร้างสรรค์ทางการเมือง และยังเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายด้วย การใช้วิชามารวิธีการสกปรกดังกล่าว สะท้อนได้อย่างดีว่ากระแสของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพรรครวมไทยสร้างชาติหมายเลขยี่สิบสองและผู้สมัครสสระบบเขต กำลังดีวันดีคืน พรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามเริ่มจะหวั่นไหวจึงใช้วิธีการสกปรกทั้งทำลายป้ายหาเสียงทั้งใช้ทุกวิชามารเพื่อสกัดกั้นไม่ให้ผู้สมัครจากพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้ นายเสกสกลระบุ นายเสกสกลยังระบุอีกว่าแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติเรียกร้องว่าขอให้ทุกพรรคการเมือง หาเสียงเลือกตั้งอย่าใช้การทำลายล้างต้องหาเสียงอย่างสร้างสรรค์เพราะการเลือกตั้งคือพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตย ยิ่งบางพรรคการเมืองที่อ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยยิ่งต้องแสดงออกให้เห็นว่ายึดมั่นในการหาเสียงอย่างสร้างสรรค์ไม่ใช่พอกระแสนิยมเริ่มตกก็หันมาเล่นงานใต้ดินทำลายล้าง ผู้สมัครสสจากพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้าม การเลือกตั้งครั้งนี้ถือเป็นการเลือกตั้งครั้งใหญ่และสำคัญของประเทศชาติบ้านเมืองจึงขอวอนให้พี่น้องประชาชนโปรดใช้วิจารณญาณอย่างถี่ถ้วน รอบด้านก่อนตัดสินใจเลือกผู้สมัครผู้แทนเข้าสภาและเลือกนายกรัฐมนตรีเข้าไปบริหารประเทศชาติบ้านเมืองและได้โปรดให้คำนึงถึงบทเรียนในอดีตใครพรรคการเมืองใดที่เข้าไปทุจริตคอร์รัปชันจนทำให้บ้านเมืองขัดแย้งแตกแยกมามากกว่า ยี่สิบ ปีอย่าให้ประวัติศาสตร์ความเจ็บปวดเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราอีกนายเสกสกลกล่าวความคืบหน้าล่าสุดกกต.ประกาศรายชื่อไม่รับผู้สมัครสสเจ็ดสิบเอ็ดคนเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดร้องศาลฎีกาภายในเจ็ดวัน สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เผยการรับสมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งทั่วประเทศที่ผ่านมามีจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คนจาก เจ็ดสิบ พรรคการเมืองนั้น ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งได้ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามในการรับสมัครเลือกตั้งและได้ดำเนินการปิดประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ทั้งหมดครบถ้วน สี่ร้อย เขตและประกาศเผยแพร่ให้ทราบโดยทั่วกันเรียบร้อยแล้ว สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสรุปข้อมูลสมัครรับเลือกตั้งที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งประกาศไม่รับสมัคร เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัด จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คนคงเหลือผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งทั้งหมด สี่ พันเจ็ดร้อยสิบ คน สำหรับผู้สมัครรับเลือกตั้งสสที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งประกาศไม่รับสมัครสามารถยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาได้ภายใน เจ็ด วัน นับแต่วันที่ประกาศรายชื่อ โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลในการดำเนินการกระบวนการพิจารณาทั้งนี้ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือผู้สมัครผู้ใดหากเห็นว่า ผู้มีชื่อในประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสสทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่ได้ประกาศไปแล้วเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งสามารถยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสำหรับแบบบัญชีรายชื่อและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสำหรับแบบแบ่งเขตได้ภายใน เจ็ด วันนับตั้งแต่วันที่ประกาศรายชื่อ